กลับมาแล้วกับการ unbox ของนะครับผม วันนี้ได้เมาส์ตัวใหม่มาครับเป็น RAZER DEATHADDER X HYPERSPEED นะครับผม เป็นเมาส์ wireless เพิ่งเคยใช้เมาส์ wireless เหมือนกัน สเปคไม่ต้องพูดมาก เพราะว่าก็อ่านมาคร่าวๆเหมือนกัน ไม่เคยใช้เมาส์ไร้สายนะครับอันนี้ครั้งแรกจะเล่นเกม work ไหม เดี๋ยวไปดูกันอ่ะมาเริ่มแกะกันเลยดีกว่าครับพี่น้องมันรู้สึกดีจริงของใหม่อ่ะตัดไม่ขาด ของข้าวเหนียวจริงไหมแกะมานะครับผมก็จะมีคู่มือที่เราไม่เคยอ่านกันเหมือนเดิม ชึบชึบข้างหน้าข้างในมีอะไรแถมมาให้ด้วย สติ๊กเกอร์งูเขียว Razer โอ้เย่โยนทิ้งไป ไม่เคยจะติด ในกล่องก็จะมีเมาส์โอ้สติ๊กเกอร์ดีมาก แกะให้ระวัง แล้วเราก็เดี๋ยวไปหาที่แปะ อืม แปะอะไรดี แปะตู้เย็นไหม แปะตู้เย็นดีกว่า ว้าว very good แปะเบี้ยวได้ฮะ เดี๋ยวค่อยมาแกะ กล่องก็ไม่มีอะไร แถมถ่านมาก้อนหนึ่ง เป็นถ่าน สอง เอ บ้านๆ ไม่ใช่ถ่านชาร์จ หมดแล้ว แกะเมาส์ดูซิอืม เบาดีนะฮะ โอ้โหโคตรดีเลย ถนัดมือมาก รู้สึก รู้สึกได้ถึงความแม่นหัว แม่นหัวแน่ๆงานนี้ เดี๋ยวลองใช้กันดีกว่าอ่าลืมบอกวิธีใส่ถ่านนะใส่ถ่านก็แกะข้างบนออกปึ๊บ มันก็จะมี ตัวนี้มันจะรู้สึกว่าใส่ สอง เอ หรือว่า สาม เอ ก็ได้นะ จะมีสอง สองช่อง อันนี้ที่แถมมามันเป็น สอง เอ ก็ใส่ สอง เอ ไป ฝั่งด้านบน ปึ๊บ ข้างล่างจะเป็น สาม เอ น่าจะใส่พร้อมกันได้มั้ง เดี๋ยวค่อยไปจิก ถ่านที่ทำงานมาใส่ดีกว่า <laughs> เสร็จแล้วก็ปิดไป อาจจะมีตัว receiver อย่าหายนะครับ โอเค ปิดฝาไป ปึ๊บ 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 เบาดีอะ เบามากเลย ชอบ อ่ะ ข้างล่างก็จะมีสวิตช์ ตอนนี้ปิดไว้อยู่ นะครับ ถ้าจะใช้ มีบลูทูธใช้กับแล็ปท็อปก็เลื่อนไปข้างบนเป็นบลูทูธ ข้างล่างก็จะเป็นตัวใช้กับตัวนี้ receiver สองจุดสี่ นะครับ อ่ะ มาดูด้านข้างกันหน่อยนะ ไหนๆก็ไหนๆ มีสองมาโคร ตรงข้างบนมีอยู่สองปุ่มนะครับ ตรงกลางกดไม่ได้ อืม อันนี้ก็โอเคนะ ดู เรียบๆ วัสดุ โอเคเลย สักๆ แต่ไม่มีไฟนะรู้สึกตัวนี้ ลองลองกดเปิด มันจะมีไฟเขียวตรงข้างบน ตอนมันแพริ่งกัน นิดนึง นอกนั้นก็ ไม่มีอะไร เนี่ยสไตล์ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ใช้ได้ ทำงานก็ได้เล่นเกมก็ดี โอเค อืม ก็เดี๋ยวมาเปรียบเทียบขนาดกันเนาะ ตัวซ้ายนี่เป็น Logitech จี ห้าศูนย์สอง ใช้มาแล้วประมาณ สาม ปีนะครับ ก็ถนัดมือนะ แบบน้ำหนักโอเค แต่พอมาเป็นตัวนี้ ตัวนี้มัน เบากว่าเยอะเลย แบบคล่องอะ่ะ รู้สึกว่า จับไอตัว Razer แล้วมันดี ก็ซื้อมาแพง เงี้ยว <laughs> ไม่ใช่ มันรู้สึกจริงๆครับ รู้สึกว่าตรงนิ้วก้อยมันรับดีกว่านะ เพราะว่าเหมือนตัวเนี้ยเล่นไปนานๆแล้วมัน มีบ้างนะ ชาๆนิ้วก้อยต้องพัก แก่แล้วมั้ง <laughs> มันต้องหาอะไร ที่เข้ากับเราหน่อย ตัวนี้เขาก็ มี Award Winning ด้วยนะ Ergonomic Design คือแบบว่า จับได้ถูกท่วงท่าอะไรทำนองนั้นนะ มันช่วยให้ เราใช้งานได้นานได้สบายขึ้น โอเค ก็ตัวนี้ประกันสองปีครับ ก็น่าจะใช้คุ้มอยู่ เดี๋ยวไปดูทดสอบในเกมกันดีกว่า ดีปะ นะครับ อ่าฮัลโหลครับผม อันนี้เนาะเวลาเราเสียบเมาส์เข้าไปนะ เครื่องมันก็จะ detect ขึ้นมาเป็น นะเป็น driver พวกเนี้ย อันนี้ก็ ลงไปหมดเลยแล้วกันเผื่อได้ใช้ นะครับ ก็รอมันสักครู่ หลังจากที่รอกันไปสาม year ago อ่ะแล้วก็ มาให้ restart นะครับผมก็ restart ไป อ่ะเดี๋ยวมาใหม่
Got a bandit. Fox three, launch. Fire. Enemy. Charging up my shield.
Reloading. Killed an enemy. Enemy. I'm taking shots.
I'm here.
I downed an enemy. Broken enemy shield. That's the last of that squad. This dimension's looking up.
Taking fire. Firing.
Broken. Reloading.
Here.
Void running. Recharging my shields. Hostile close.
Fox three, dumping the pod. Opening. Cracked a bogey's shield. Reloading.
Listen up, I'm getting shot at.
Scanning with my ability.
Crack the bogey's shield.
Enemy down.
Recharging shield.
Reloading.
I'm hit. You're the new kill leader, huh? Glad you're on our side.
Enemy taken out.
Can use some help. Bogey here.
Patching myself up.
Bandit bought the farm. Bogey here.
Reloading. That was the last one. Nice. One second.
Bogey here.
We got this. Patching myself up.
Charging on my shield. Fire. Cracked the bogey's shield. Reloading.
Thermite grenade out.
Care package coming down. One sec. Healing up. Frag out.
Recharging my shields. Reloading.
Bandit down.
Last member's down. One squad closer to winning.
Impressive. Glad you're my wingman. Charging up my shields. Need light ammo.
Making contact with enemy. Reloading. Recharging my...
Charging up my shields. Cracked shields on that bandit. Reloading. Got one. Enemy down. Under fire.
They spotted me. I'm taking shots. One minute. Enemy spotted.
Good night.
Need to...
Opening fire. Cracked shields on that bandit. Reloading. Under fire. forty-five to go. Fortunately, radar shows the ring's close. Got one.
We should go here.
Enemy down.
Need to recharge my shields.
Come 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 come.
One sec. Use my Phoenix kit.
Contact. Watch yourself. There's another squad attacking. Reloading. Void running.
I'm down. Hostile right here.
Cracked enemy shield. Ten seconds. Just ahead. Fox three.